แปลงลูกกิ้งแบบนี้นี่เก็บในเฮือนในซานเฮาก็ง่ายเด้ ปิดกั้นเนาะ ใส่วงกบเรียบร้อยเลย โอ้ ยังฮอดเอ้าแท้นี่เนาะ
อ้าว สวัสดี
สวัสดีเด้อเนาะ
ฮอดเอ้านี่
เอาเนาะ ปิดกั้นแล้วบัดนี้เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อกันอีกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ออกไปไสอยู่เนาะ ว่าสิออกไปกินข้าวโลด ขออนุญาตพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้างานนำกันอีกจักหน่อยก่อนเนาะ พอดีกะสีนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ช่างเตี้ยทาบัดนี้พี่น้องเนาะ อยู่ทางท้ายกระบะพุ้นแหละ เดี๋ยวมาผสมอยู่นี่แล้วจั่งไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ พบเจอกันคือเก่าคือเดิมกับบ่าวเชียงพี่น้องเนาะ โอ้ ทางช่างเตี้ยกับพี่น้องเนาะ เอาเนาะ สบายดีเด้อ ทาง
สบายดี ช่างเตี้ย สบายดี
พี่น้องเนาะ พุ้นแหละบัดนี้ สีอยู่ท้ายกระบะพุ้นแหละ
ได้บ่ อ๋อ โธ่
เป็นลูกกลิ้งเด้อ บ่ใช่แปรง
โอ้ แฮงคักแล้วลูกกลิ้ง
เพราะว่าถ้าใช้แปรงนี่มันสิ เฮาจับนี่มันจะเปื้อนมือ
แม่น
แล้วก็มันก็ช้าอีก ใช้เป็นลูกกลิ้งน้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่ว่าเฮาจุ่มในกระป๋อง เฮาราดเลย กลิ้งถูเอาเลย ตัวนี้สิง่าย
แม่น โอ้ คักๆๆ
นี่แหละ ผสมอยู่นี่เลย แล้วก็หมดแล้ว สีนี่สิเป็นสีขาว เอาขาวเนาะ หลังคานี่สิเป็น
สีหยังเด้หลังคา
สีเทา เทาหรือว่าแบบคล้ายๆว่าเทาแลมโบหั้นนะ
อ๋อ
คล้ายๆคือสีรถลุงเฮิมกันบ่มี โอ้ สบายดีไหมคะ ไปยังมื้อนี่ ฮะ ไปซื้อน้ำมัน
เดี๋ยวเฮาไปเอาเนื้องัดกันเด้อ
โดย โดย เอาอันข้อตีหั้นก็ได้ คนตีมางัดเนาะ
นลงน้ำมัน เอ สีทะเนื้อก็ใส่จักหน่อยเลยเนาะ พอให้มันลื่นเนาะ
ใบหยังนี่ค่ะ
เนาะ เอาเครื่องนี่ไปไว้ให้เท่าก่อนก็ได้ เจ้าสิเอารถในล่านี่บ่ไป เอา คอยมาคอยไปเด้อ สิ่งหลายได้
โอ้ แต่ขนมหลายแท้นี่ ให้ไปขายบ่นี่
<laughs>
คอยละ โอ้ เอาไว้นี่มันก็หมดกินหมดแล้ว
<laughs> เอาเนาะ
โอ้ยอย่างแบนเลย
โคตรเดะนี่เนาะ เบิกสีน้ำกัน แต่ว่าเราผสมทีเดียวด้วยเนาะ
แม่น
ลองผสมต
สมเฮาทาบ่เบิดเฮาก็เก็บไว้ได้
ีให้ นั่นแหละ หักสิบ่
ว่าไอ้เฮาทาจนเบิดหมดแล้วแต่ว่าเฮาเก็บไว้ทาขอบมันเพราะว่ามันแห้งแล้วเฮาค่อยปีนขึ้นมาเลยก็
แม่น อีกสองรอบเนาะ
แม่น
สีขาว นั่นแหละแกะตัวนี้เทซะด้วยนี่เด้อ จนเต็มตัวนี้แหละเทซะเต็มนี่ก็ตีเลยบ้านนี่
ใช่นี่
ไหนบ่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวคมมาบ่นี่ แม่นบ่ โอ้
ตัวสินะโอ้ย
นึกว่าคมนะ
คมหมดมือก็บอก
คมบนมือก็บอกแล้วนี่เนาะ ดู เอาเทสีก็ได้จนเต็มขอบนี่แหละตามที่กำหนดเพิ่นนั่นแหละ
พร้อมกันเนาะ ว่า
โอเคบาดนี้ตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อน เอาห่างไกลเด้อยังบ่น้องหมูเพิ่นอันนี้ได้
เอาไว้ สีขาวเป็นสีขาวขาว
รอบแรกนี่เฮาทาแบบจางๆไปก่อน
แม่น
แบบว่าให้มันมีน้ำเด้อิ่มน้ำไปก่อนรอบที่สองพอละจังสีเข้มพอดีแล้วรอบที่สองนี่มันสีเข้มกว่านี้เนาะเพราะว่าเฮาบ่เติมอีกแล้วนะ
สองรอบ แม่น
แบบแดงสิเป็นแบบ น้ำเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเฮาเน้นน้ำอย่าให้มันอิ่มน้ำอิ่มก่อน อิ่มในรอบที่สอง
ทางเท่าไรบ่เชียงนี่
มีบินอยู่เบิ่งเด้อพี่น้อง ใช่ ทินเนอร์นี่200 บาท ตัวนี้
อืม
200 บาท เป็นรายเป็นเงินบาท400 บาท
แพงเนาะ
นี่ รวมกับแป้งลูกกิ้งมี 2-3 อย่างนี่แหละพอดีเบิดไป650 บาท พี่น้องเลย ตัวนี้แหละเนาะ มาทาขอบแป้นลม มันจะได้ตัดกัน คือในแบบมาแล้วเนาะ ได้แล้วบ่บาทนี่ <laughs> มีแต่ไปลงมือดูได้บาทนี้เนาะ <laughs> อ่ะเนาะ สิลบยังไงบัดนี้ถึกกินนี่เนาะทินเนอร์ครับ ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งน้ำกัน ตีปลานั่น ปลาเตอันนี้เนาะ
นี่พอ
ตู้เข่ากันคักปานยังบาน
ไปเห็นเลยเนาะ
ใช่
นี่เก็บไปก่อน
ดูเลยอันนี้เอาไว้แจนี่ก่อนก็เลยแล้วจังมาเก็บ
จะไปใส่เด้ออยู่นี่เด้อ จะไป ทาหนาในขาวดิ
โอ้ บัวแต่ขาวแล้วเจ้า ขาวแบบ
คักแท้สีนี่เนาะ
ขาวแบบลอกด้วยเด้นี่
ขาวถาวรเลยเด้อทานี่ก็ได้
ขาวถาวร <laughs> ยังกบอีกอยู่เนาะ
ยัง อีก3แผ่น
3แผ่นบ่
โดย เฮ้ย3แผ่น4แผ่น
ฮะจะใช้ลูกกิ้งไล่แต่พี่เราแล้วแต่เจ้าสะดวกเอาแบบใดกัน ลองเบิ่ง อ่ะเนาะเดี๋ยวไปเชียงกันไปเอากุ๊บก่อนฮ้อนแท้นี่ เฮ็ดบาทนี่
อ๋อเขาคักดีนี่
ขาวคักกระโดดนี่เนาะ แบบกิ้งก็แบบท้านี่ส่วนไรที่เอ็นที่ง่ายที่สุด
กิ้งนี่นะ
แบบกิ้งเขาว่าเนาะ
แม่นมันบ่ถึงมือ
เพราะว่าถ้าแปรงนี่มันสิเปื้อนมือเนาะ
นี่เขาก็ทาไปบาทเดียวเลย
มีแต่ว่ารอบแรกเขากับโบเน้นปานใด เขาทาไปพอคร่าวๆก่อน ว่ามันต้องสองรอบได้มันจึงขี้เนียน
แบบห้องพื้นนะว่าไง
เอาพื้น คันว่ามันเหนียวเจ้าก็เอา ทินเนอร์เพิ่มอีกเด้อทางเตี้ยเด้อ
โดย
เห็นแบบลางๆไปชั้นได้ก่อน แปลงลูกกิ้งแบบที่นี่เก็บในเฮือนในซานเขาก็ง่ายได้ เก็บขอบผาขอบหยังสิมันบ่เปื้อน
ตะกี้ค่อยเข้าใจว่ามันใหญ่เลย เพราะคิดในใจว่าเอ๊ะมันจะลงกระถางได้อยู่บ่ <laughs> ทั้งนี้น้อยนึง
<laughs>
อ๋อ
แม่นเพราะว่าถ้ามันก็มี แบบแปลงแบบลูกกิ้งน้อยเนาะอยู่ที่เฮาเลือกใช้อยู่ที่เฮาว่าสิเลือกใช้แบบใด เพิ่นก็มีขายให้เบิด อยู่ที่เฮาแบบว่าเฮาสิ จินตนาการเอาแบบสะดวกสบายแบบใด ถ้าใส่แปลงนี่ก็อยู่ เปื้อนแล้วก็นานแล้วอีกอยู่เด้ มันต้องจุ่มอีกเนาะ
แม่น
ถูสิมันก็ปวดหลังอีกอันนี้ครับมันเฮาจับสิเด้ ง่าย <laughs> ไปดูกิ้งเลย
โอ้
<laughs>
คอยบ่ลักสีไผดอก
ดีแล้ว
<laughs> แบบ
ว่ามันสีขาว
บ่ได้ฝากมือน้ำแบบนี้ติ
เออบ่ผ่าแค่แล้วมันที่ผ่าอยู่ได้ฮะจะได้ผ่าอยู่ ผ่าก็สิบ่ได้ปานใดแล้ว
เล็กน้อยนี่ละ
นี่แหละถ้าอะไรไปบัดเก็บขอบขนาดนั้นก็จังว่าน้ำหลังอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย โอ้พอดีเบิดทางนี่พอดีรถถ้าเป็นลมนี่
พอดีงามเนาะ
แม่น
สองรอบพอดีงาม
เขาดีแบบนี้
เพราะว่าเฮานิ่นเด้เนาะมือเฮาจับได้ถนัดแต่เฮานิ่นแต่มัน
เฮาเป็นคนมันบ่ได้เข้าเลย
กบคันกบก็บ่ดีเด้ เพราะว่ามันมื่นมันเกลี้ยงเลยเด้ อันนี้มันพอดีเป็นคนพอดีมัน
เป็นคนเนี่ยมันเข้าดีเด้
เป็นคันว่าเรียบลายก็บ่เข้าอีกเนาะสีก็ต้องแบบผู้ที่เป็นแผ่นปื้นแบบหยาบ
บ่
สีเข้าดีมันเข้านี่ สีก็น่าหลอด
ๆ
ยันแต่ลักออกนะลักเอาสีนี่นะนี่
ได้อยู่จังหน่อย
<laughs>
น่ะได้เลยเด้
ห้ามเลยห้ามรักเลย ห้ามอะไรทั้งเนาะ
ทำอะไรได้เนี่ยมักเนาะ
<laughs> เลย เนาะ
ลงน้ำมันก็เปียกแล้วจังหน่อย
เหลืออยู่พุ่นอีกประมาณ 3-4 แผ่นเนาะ
แม่น พอดีคักได้สองลำเนี่ยว้าย
เนาะพอดี รอบสองรอบเนาะงามเนาะ
แม่นพอดีงาม
ไปซะเนาะมีแต่ว่า มอบหน้าที่นี้ให้ทางช่างเตี้ยดำเนินการต่อไปเนาะเอ้ย เดี๋ยวบ่เสียงก็สิพ่วงพุ่นแล้วบัดนี้ไปเคลื่อนทางน้องดิงๆตัวนุ้ย
โดย
แบ่งกันอยู่พุ่นอยู่4แล้วเนาะ
เจ้าสี่คน
อยู่พุ่น4คนเดี๋ยวบ่เสียงสิเอากระปุ้นไปให้เพิ่นก่อน
โดย
ซื้อทางซอยทางน้องโมเพิ่นไปเนาะเพิ่นเป็นแม่ค้าชาวขายเพิ่นบ่เบิดบ่เสียงก็ได้เหมาซอยน้องเพิ่น เอาตามนั้นเด้อสาวช่างเตี้ยเด้อ
โดย
โดยเอาเนาะ
สบายด
โดย
ี
เนาะ ก็มอบเนี่ยที่นี่ให้ทาง ช่างสีเฮาบัดนี้ พุ่นละเนาะ
ยานี่ลูก
เอาโอเคเด้ออีหล่าเด้อไปก่อนบัดนี้
แม่ยังทันมาครับ
ทันได้มาบ่น้องโม
สวยเลยปะจ๊ะ
เอาเดี๋ยวบ่เชียงเอากระปุ้นไปให้ช่างก่อน เอาแล้วบ่
ยัง เอาไปให้เพิ่นกินรอบเพิ่นบ่อิ่ม
ฮะ
เอาไปให้เพิ่นกินรอบ
มีหกแล้วเนาะ
เอาไปรอบเพิ่น
บ่ได้เอาบ่ เอาซะเนาะเอาไปขายต่อก่อนซะ เอาบ่ลูก เอาบ่ เจ้าบ่กินบ่ แหมอิ่มแล้ว ไปก็เด้อทางน่ะเด้อ
สบายดีลูกพอดีหน้าบูดตลอดเลย
เนาะโอ้
อยากกินมักกะลู
ย นี่ดินมักตะรูด
แกงของอันนี้
<laughs> เนาะ เอาเนาะสีขาว แสงสว่างเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนี้พวกเราไปต่อกัน บ้านเฮือนซานของทางน้องดิงดิงตัวนุ้ยเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตเบิ่งน้ำกัน เพราะว่าทางบ่บุญเพิ่นขึ้นเหนือยังบ่ทันมาอยู่เนาะ เนาะพี่น้องเนาะพวกเราพบเจอกัน เอาเนาะว้าทุทางนี้ ก็ขึ้นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย ปิดกั้นเนาะใส่บงกบ เรียบร้อยเลย โอ้ ยังฮอดเอาแท้นี่เนาะ โห อัน หมาน้อยนี่ก็อยู่นี่อันนี้เนาะ สองตัวนี่ โอ้โห เห็นแล้วทั้งนี้
โดยสวัสดี
เหือบ่คืนอาบ
อาบน้ำ
บ่นึกว่าเหือนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
โอ้ทุ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีเด้อเนาะ
ฮอดเอ้าเนี่ย
เนาะปิดกั้นแล้ววันนี้เนาะ หาหนึ่งผ่านไปอันนี้บ่ได้ใส่อันบอกแก้วเนาะ แบบนี้ก็ง่ายดีพี่น้องเอ้ย ประหยัดงบเอาน้ำแล้วก็เร็วอีก ปิดกั้นตัวนี้ มองเห็ดกินเนาะมองทั้งช่าง เห็ดอยู่เห็ดกิน ยอดเลยนี่มื้อนี้ทางอันเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาบ่
มาอยู่
เมื่อแล้วบ่
โดยเมื่อนะ
พอดีเอาซี ให้ช่างเตี้ยพอได้เพิ่นเมาแรงนี่
เออทาสี
ภาษีแป้นลม
โดย
เมาอะไรเติบอยู่ดอกเจ้า
บ่
<laughs>
เดี๋ยวอาบน้ำดิ
เนาะ
ผมก็ฮ้อนเหมือนกัน จนแล้ว
มีสามอยู่สี่คนเอาสไปเอาวันกระปุ้นก่อนไป กินข้าวก่อนเด้อ เพิ่มพลังอีกก่อนก็ได้ผู้ดีน้องหมูเพิ่นไปค้าขายมาดด บ่เบิด จูท้ายก็ว่าแล้วมาเบิดรถ เป็นแม่ค้ารถ ขายกระปุ้นบ่เบิดรถซอยเพิ่นเลย พอดีแด้มาให้สร้างเลยมื้อนี้วะฮะ จักถุง7ถุง <laughs> ถุงละ10,000 <laughs> เอาพอดีได้อันพักกับลงมากินก่อนก็ได้เด้อยันว่าน้ำมันสิเสียก่อนไหน
ลงมาลงมาลงมา
เอาลงมาก็ก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวคอยเฮ็ดก็ได้กินข้าวก่อนกินน้ำก่อน
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลาย
เอาเนาะ ทาง พ่อตากับช่างเตี้ยก็แบ่งกันแล้วอยู่พุ่นกัน
ๆ
นี่ก็กินได้รถ เพราะว่าไว้หึงบ่ได้ได้อากาศร้อนเอาแบบซี่นี่โอ้
นี่คิวง่ายว่ะ
เสียได้ เนาะอันน้ำได้เป็นได้เบิดแล้วบ่น้ำกินนะ
มาเท่านี้แล้ว
เดี๋ยวเท่านี้บ่ตุกเดียวนี่บ่
เจ้า
ช่างกะเดียวบ่แรงเนาะ เดี๋ยวบ่แรงพุ่นละเดี๋ยวไปเช็คสิ
ของบ้านไม่เอานี่
มาให้ ของหวานบ่ทางไอจิตบ่
เจ้า
ของหวานเนาะ ของหวานนี่ก็เข้ากันอยู่ได้เพราะว่าช่วงฮ้อนๆเนาะ ฮ้อนแบบซี่นี่ของหวานน้ำก้อนแบบแนวเย็นๆนะพี่น้องเอ้ยแบบว่าป้าช่วงสีมีแห้ง ต้องการแนวเย็นอย่างเดียวน่ะเนาะอันที่ว่ากับช่วงนี้ จังสิอยู่ได้
มาแล้ว
มากินก่อนกินก่อน เลยอ่ะเนาะ ถ้วยมีครบอยู่บ่ หลายใบดอกเนาะ มาแล้วบ่เข้า ฮะ <laughs> เดี๋ยวสิ หาหน่อไม้มาไว้ให้แกงเด้อ
เจ้า
กันว่านั่น เดี๋ยวมีแต่พอครัวคนเป็นอยู่ ทำยานางแกงหน่อไม้พอได้ กินตอนค่ำตอนแรงพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนอาหารเนาะ <laughs> อันนี้กับเพิ่นได้มาอยู่กินนี่ได้เพิ่นมานี่เนาะ
ได้กินแล้ว
ได้กินนะ
อันได้กินในร้านนี่ตุ้ยนี่ก็สิงามได้มาตัวนี้เนาะมันจอยในมันก็เลยอันนี้
ต้องได้มาแล่นมานอนอยู่นี่
มา
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นตอนเว้นนี่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเนาะตอนแรกนี่เพิ่นมา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปุ้นเด้อ
มาแกะแกะแกะเลย มาส่องเบิ่งห้องน้ำเราอีกก่อนเนาะ
ลาอีกแล้ว อาบไปน้ำแท้ไปค่อยเป็นน้ำแล้วเนาะ
ห้องน้ำนี่อันนี้โถส้วมแบบนั่งอันนี้เนาะ ชักโครกแบบนั่ง ทางนี้นี่จะเป็นแบบย่อ
มาพี่ไปช่วยเนาะ
อันนี้แบบย่อพี่น้องเนาะ มีสองห้องน้ำ นี่สิเป็นข้างหลัง ห้องครัวเรานี่สิอยู่นี้อันนี้เนาะ ห้องครัวอยู่นี่
ยืดทำรถ นี่มันก็เจ้าเจ้าเนี่ย
<laughs> ทรายได้ใช่เนาะแห่ทราย โอ้พอแล้วเนาะแห่ทรายตั้งแต่สั่งมาตั้งแต่เทคานถูเนาะรุ่นนะ อย่างละรถ เนาะเดี๋ยว บ่บุญเพนลงมาแต่เหนือพอแล้วเพิ่นจะ ดำเนินการอาจจะมื้ออื่นมั่งเดินทาง
เล็กกับบ่พอสั่งให้เพิ่นซื้อมา10 เส้นมันบ่พออีกประมาณ 3เส้น
เด็ก เด็กกับบ่พอเนาะยังขาดอีกอยู่
ขาดประมาณ3เส้นเนาะประมาณนั้นแหละ ทำเพิ่นบ่มาก็จะออกไปเอาเองนะ มาอยากใช้ผมบ่ได้เฮ็ดงาน พุ่นจำสิพุ่นได้ก็
ผู้แลมื้ออื่นเด้อคันว่า
พุ่นเด้
แม่นเพราะว่าแป้นปูก็มาแล้ว
มีป้าไว้นี้
ครับอันเดี๋ยวช่วงแดงๆเย็นๆจังหน่อยบ่เชียงสิไปสั่งไม้48เป็นพวกที่เดินตรงเดินหยังสั่งมาเบิดเลย
ต้องปลูกแปลงก้อนแต่
คันว่าตัวนี้ก็โจ้ก่อนก็ได้
ตรงกับ 3 เส้น
อันรอให้ทางบ่บุญมาก่อนก็ได้เพิ่นสั่งมา
ดีแล้ว
ไปต่อพุ่นก่อน
ตรง3เส้น
โอ้ย
3เซนตรงมัน
3 เมตร
ตรง3ครับ
สิต้องเส้นนั่นแหละมันต้องเส้น มันใช้3แต่ว่ามันจังพีกเนาะมัน ขึ้นมา
โดยอ่ะเนาะอันนี้ ยังใช่นี่
มันเจ้ามาแล้ว
ชื่อมาเนี่ย
อ๋อลืมไปเนาะ ชมปลา ฮ้อนเอาเนาะหากินเด้อเนาะ อากาศฮ้อนเอาแบบซี่นี่เพิ่นว่าถ้ากินส้มลายนี่มีเสี่ยงเกี่ยวกับ เจ็บท้องเจ็บใหญ่แบบนี้หรือบ่
ท้องเนาะ
แม่นเนี่ย
ท้องเสียแล้วมันฮอดอากาศฮอด
ถ้ากินลายนี่ก็บ่ดีคือกันเด้เนาะอากาศฮ้อนเอาแบบซี่ กินพวกส้มพวกหยัง คือแค่ว่ากิน หน่อยก็เป็นพิษกินลายก็
เป็นไข้บ่
เป็นไข้อีกต้อง
ฮะ
ช่วงอากาศไปสิพี่น้องเอ้ยโอ้ย ยังอยู่หรือว่าน้ำเนาะ
ยัง
ยังบ่ได้เสียบ่
บ่
ใครเนาะใช่เนาะ
ของน้องมูเพิ่นบ่นี่
น้องมู
เพิ่นเอาขายนี่
ไปขายเนาะขาย
เพิ่นไปสั่งในห้างค้าเด้เอาให้เขาเจ้าชัดให้เป็นชุดเป็นชุดเดี๋ยวเราไปรับผมไปขายต่อ พอดีทางบุเชียงนัดเพิ่นมาพูดคุยแจ้งเพิ่มเติมเพิ่นซาดด บ่ได้ขายด้วย
ไม่ขาย
เหยียบมาเลยบาทนี้โดด ในตะกร้ารถมันตุนชลุดบ่
แม่แน่น่ะมันเต้นมันลองเนาะ ซ้ำเบิดน่ะ
เมื่อวานนี้น้ำบ่ที่รถจากรถเป็นวัน
มันจะเป็นอยากเชียร์ยังไงกับคนเนาะ
แบบว่า
เนื้อรถเราเต้นเนาะ
รถเต้นเลยแต่ว่ารถแล่นแห้งเด้กระปุ่นได้ซ้ำ
หมุนบ่
น้องงูเฮ็ดดอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเพราะในคลิปตัวนั้นแหละที่บ่เชียงเอาลงไปนั่นแหละ <laughs> สุดยอดเลย
เราแล่นกันแม่นสิเป็นพวกมันลูกกับรถเนาะ
ทั้งลูกทั้งเครื่องของแบบว่าช้ำในเบิ่นนะกันสิออก
ติดกับลองอย่างเดียว
ตามสภาพอากาศนั่นแหละจังได๋
มามา
เนาะเอาสะดือเนาะเชิญแซ่บๆบาดนี้เนาะ มีแต่บ่เชียงสิออกไปข้างนอกก่อนพุ่นละบ่แรงเดี๋ยวสิมาเอาตุกน้ำ อ๋อแกน้ำมาให้น้ำกินบ่เลยพี่น้องเอ้ย
เบิดอยู่บ่ เหลือ หาจับไปหน่อยกัน ห่อแล้ว
เลยเอาเนาะไปก็เด้อ โดยเอาเนาะ พุ่นละเนาะอุปกรณ์ขาดอย่างเพิ่มเติมก็มีแต่ว่ารอทางบ่บุญมาก่อนไปหน่อยเนาะเพราะว่าทางบ่บุญขึ้นเหนือมีแต่ว่าบ่เชียงสิดึง ให้เพิ่นไปเฮ็ดทางบ้านลุงโมบัดนี้เนาะ ดึงไปดึงมานี่แหละพี่น้อยเนาะ ทางนั้นขาด ก็มาทางพี่หรือว่าทางนี้ขาดก็ดึงไปพุ่นพี่น้อย ดึงซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นแหละพี่น้องเนาะมีแต่กับบ่เสียงลาพี่ลาน้องกันเด้อพี่น้องเด้อบ่เสียงก็สิออกไปกินข้าว กินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่มเติมตอนแรกก็สิมา เอาตุกน้ำเนี่ยไปซื้อน้ำในทางทีมงานพอตาเนาะ ซื้อน้ำอยู่น้ำกินมาฝากน้ำกันอีกทีนึงเนาะแล้วก็สิได้สั่งไม้ มาให้ทางน้องโมเนาะเป็นไม้48พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังไดอันนั้นกันพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ต้นจนจบและก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะแดดฮ้อนเอ้าป้าผู้ เอาเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ